อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันต่อนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัล- บะกอเราะฮฺ คลิปที่ห้า บทนำคลิปที่ห้า ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ ข้อสาม หลังจากการอพยพไปยังนครมะดีนะห์ การต่อสู้ระหว่างอิสลามกับที่ไม่ใช่อิสลามก็ได้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ ก่อนหน้านี้บรรดาผู้ศรัทธาที่เผยแผ่อิสลามท่ามกลางญาติพี่น้องและในเผ่าของตนต้องเผชิญหน้ากับผู้ต่อต้านโดยการเสี่ยงด้วยตนเอง แต่สภาพการดังกล่าวได้เปลี่ยนแปลงไปที่นครมะดีนะห์อันเป็นสถานที่ที่มุสลิมจากส่วนต่างๆของอาระเบียได้เข้ามาตั้งหลักแหล่งเป็นชุมชน และหลังจากนั้นได้สถาปนาชุมชนของตนขึ้นเป็นรัฐอิสระ ดังนั้นการต่อสู้ที่นี่จึงเป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของประชาคมเอง เพราะพวกอาหรับที่ไม่ใช่มุสลิมทั้งหมดก็คิดที่จะรวมกันในการบดขยี้อิสลามให้หมดไปจากอาระเบียโดยสิ้นเชิง ดังนั้นคำสั่งต่อไปนี้ซึ่งเป็นคำสั่งที่ไม่เพียงแต่จะมีส่วนต่อความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังมีส่วนต่อความอยู่รอดด้วย จึงได้ถูกประทานมาในซูเราะห์นี้ ข้อกอ ประชาคมจะต้องทำงานประกาศอุดมการณ์ของตัวเองอย่างสุดกำลัง และจะต้องดึงคนส่วนใหญ่ให้มาเข้ากับฝ่ายตนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ข้อขอ สมาชิกของประชาคมจะต้องเปิดโปงผู้ที่ต่อต้านพวกเขาให้เห็นเป็นที่ชัดแจ้ง โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆค้างคาใจของผู้ที่มีความคิดว่าคนเหล่านั้นกำลังปฏิบัติตามสิ่งที่ผิดโดยสิ้นเชิง ข้อคอ ประชาคมจะต้องทำให้สมาชิกของตน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยและเป็นคนอนาถาที่อยู่ท่ามกลางศัตรูรอบด้าน เกิดความกล้าหาญและอดทน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงอยู่ในสถานการณ์อันเสียเปรียบที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่ และจะต้องเตรียมพวกเขาให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านี้อย่างกล้าหาญ ข้องอ ประชาคมจะต้องเตรียมพวกเขาให้พร้อมที่จะเผชิญกับการรุกรานด้วยกำลังอาวุธที่อาจจะเกิดขึ้นจากทางด้านหนึ่งด้านใด เพื่อมาทำลายล้างอุดมการณ์ของพวกเขา และจะต้องต่อต้านการรุกรานนั้นอย่างถึงที่สุด ทุกวิถีทางโดยไม่ต้องคำนึงถึงกำลังที่เหนือกว่าของฝ่ายศัตรู ข้อจอ ประชาคมจะต้องสร้างความกล้าหาญให้เกิดขึ้นในสมาชิกของตน ทั้งนี้เพื่อที่จะใช้มันทำลายหนทางที่ชั่วช้าเลวทราม และเพื่อสถาปนาหนทางอิสลามขึ้นมาแทน นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมอัลลอฮ์จึงได้ประทานคำสั่งที่จะช่วยให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้นไว้ในซูเราะห์นี้ จบตอนที่ห้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้า สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ